โอเคครับ แล้วในวันนี้ผมก็จะพาแฟนมาตามล่าหาหน้ากากใหม่ทั้ง2ชิ้น หน้ากากใหม่นี่มันดีมากๆเลย เห็นแฟนมันบ่นว่าอยากได้ของแต่งดีๆ บวกพลังดีๆอะไรเงี้ย โอเค แล้วในวันนี้ผมก็จะพามันมาหาหน้ากากใหม่ จะเป็นยังไงก็ไปรับชมกันเลยนะครับ ช่องของผมเนี่ยยังมีคนไม่กดติดตามตั้ง 72% ผมอยากจะ 100,000 sub ไวๆแล้ว เพราะฉะนั้นกด sub ให้หน่อยนะครับ ร้านมารูช็อปร้านเติมเกมที่โคตรถูกเติมไวปลอดภัย 100% ทางร้านมีบริการกด game pass rate 10 ไม่ว่าจะเป็น map King Legacy map Blox Fruits และ map ยอดฮิตอื่นๆอีกมากมาย เติม Robux ระบบ VIP Server และระบบ ID Pass ก็มี ร้านดีราคาถูกเติมไวอย่างนี้ต้องไปเติมที่ร้านมารูช็อป เฮ้ย น้องๆ คนไหนกำลังมองหาร้านเติมเกมคุ้มๆ พี่แนะนำร้านนี้เลยครับ ลีซิกช็อปร้านบริการกด game pass map ต่างๆ ในราคาที่โคตรถูก ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits map King Legacy และ map อื่นๆ อีกมากมาย ทางร้านยังมีบริการขายไก่ตันในราคาที่โคตรถูกเพียงแค่ 60 บาท แล้วยังมีบริการอื่นๆ อีกมากมาย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป ยาฮู
แล้วก็มีคน
ยาฮู ฮะ
แล้วก็มีคนมาหมั่นไส้เธอชอบเอาเขามาออกคลิป
ยาฮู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  โอเคครับผมก็สวัสดี วัยรุ่นทุกคนที่ยังไม่ได้นอนกันด้วยอยู่กับผมอีกแล้ว Sharky อยู่กับ map King Legacy เช่นเคยครับผมนะ บอกเลยว่าผมเล่นทั้งวี่ทั้งวันตั้งแต่มันอัปเดตมา ไม่พักกันเลยทีเดียวเชียว โอเคครับ ในวันนี้ผมก็จะพาแฟนมาหาหน้ากาก ทั้งสองอันนะครับผมทั้งสองชิ้นที่มาใหม่นั่นก็คือหน้ากากอันนี้แล้วก็หน้ากาก โอนินะครับผมนะ แฟนกูก็ยังไม่มีซักกะอัน มันยังไม่เคยมาฟาร์มก่อนนี่เลย มันยังไม่รู้เลยว่ามีก่อนนี้เพิ่มเข้ามาใช่ไหมมันเพิ่งมารู้ โอเคครับผมนะวันนี้ผมก็จะพาแฟนมา หาหน้ากากทั้งสองอันเลย มาเริ่มกันที่ เกาะลาวากันเลยดีกว่านะครับผมนะเกาะลาวาเป็นหน้ากากที่โคตรดี ดีมากบวก damage ผลปีศาจตั้ง 10% ลด damage ผลปีศาจ 7.5% ผมบอกเลยมันไม่ใช่ระดับ epic แล้วอะไอ้หน้ากากหาเนี่ย มันเป็น Legendary แล้วอะ เนี่ยมันเทียบกันได้เลยอะ อันนี้ Legendary นะ บวก sword 10% ลด damage sword 5% อันนี้บวก damage ผลปีศาจ 10% ลด damage ฟุต ลด damage ผลปีศาจ 7.5% แม่งดีกว่าอีก ดีกว่า Legendary อีก โอเคครับ ว่าตีอยู่หรอ เดี๋ยวพี่ช่วย
จะฆ่าเขาแล้วอ่ะ
ไม่ สวย สวย ทำดีน้อง เดี๋ยวเรียกคลื่นมา ผมเอาผลสั่นมาช่วยนะฮะ จะได้แบบลดเลือดให้ได้เยอะๆ
เอ้า เจอเขาตายเลย
ตายเหมือนกัน
<laughs>
ไหนไหนไหนได้แล้วเหรอ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ไปไปเอาไปใส่เนี่ยตัวเหลืองๆเนี่ย
โดดกระโดด
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย เดี๋ยวสละชีพพีชีพเพื่อชาติ
จ้า
เออเฮือ
ตายนะ
ตายยัง
ไหนอะตายยังอะ เอา
เหมือนเขาทำ damage อยู่คนเดียวอ่ะเองช่วยกันหน่อยดี
เขาทำอยู่เธออย่า พูดหลาย
เอามาดิอ้วนจะตายแล้วมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วได้ไหม
อุ้ยได้รับเอ้ย
เฮ้ยจริงเหรอ
ได้แล้วเอ้ย
ตัวแรกตัวเดียว
อุ้ยนี่ไงเอาใช่ไหมตัวไหนอะอันไหนอะพี่มันคืออันไหนอันนี้เหรอนี่ไง
เปิดคลิปมาได้เลยอุ้ย
นี่ไงใช่ไหม
ไอ้เจ้าแฟนกูดวงดีจังวะ เกตมังกรก็ได้ก่อนกู
ใช่ไหม
แล้วดาบพานี่ ดาบพานี่มันมาปุ๊บมันตีปุ๊บได้เลย <laughs> มันดวงดีจังอ่ะ เอ้ยโอเคใส่คู่กันเลยเรา <laughs> หน้ากากนี้แหละเธอใช้เลยนะมันโกงมากเลยเธอใช้ใส่ไว้ตลอด
โอเค
โอเค โอเคครับผมนะ มาต่อกันที่ ฝั่งน้ำแข็งบ้าง ฝั่งน้ำแข็งนี่หน้ากากฝั่งน้ำแข็งก็ดีอยู่นะแต่ไม่เท่าหน้ากากฝั่งลาวา คนก็เสกมังกรจังเลย <laughs> เดี๋ยวเราไปแจมไหมได้หน้ากากเราไปแจม ฆ่ามันวะ ฟันฟัน ตายไปซะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร หาใหม่หาใหม่
เอาตกหลุม
เรา แบบตีทีละตัวนะอ้วน ไล่ฆ่าทีละตัวเราลุมมัน
โอเคได้
เราฆ่าทีละตัวทีละหลายตัวไม่ไหว แม่งโหดเกิน เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว
อุ้ยโอเค
ไปไป
ตรงไหนอะ
นี่ตามมา ตามชื่อเขียวมา ถ้ารอบนี้แฟนผม ตีตัวเดียวได้อีกนะมึงเอ้ยไอ้เหี้ยกูนับถือดวงมึงเลยอ่ะดวงดีเกินอ่ะ เออ มาครับผมนะ
ตัวไหนอะพี่
นี่เนี่ยตัวนี้เลย
ตัวนี้เหรอ
ตัวนี้แหละ ชันบ้าเก๋อ ที่จะตายวะ เอามาดิอ้วน
อุ้ยพี่ อุ้ยพี่มันจะจัดการเขาแล้ว
มันจะตายแล้ว ลาก่อน
เขาจะจัดการ
ได้ไหม
เขาไม่ได้อ่ะ
เออ กูนึกว่าตีตัวเดียวแล้วจะได้โอเคดวงมันยังไม่ถึงขั้น
ใช่มันให้ง่ายมาสองรอบแล้วไง เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว
นี่ได้แล้วได้แล้วอ้าวเธอก็ได้เหรอ ได้พร้อมกันเลย
ใช่
เอามันเอามันมันสตันอยู่มันสตันอยู่ เอามันเอามัน ตาย เอายังไม่ตาย ได้ไหม
โอ้ยไม่ได้อ่ะ
เฮ้ยยังมีอีกมีอีก
เออใช่ลืมเลย
จัดการเลยครับพี่น้อง มาตีมันแล้วเดี๋ยว damage ได้พอ
พี่จะตายแล้ว
เอามาดิ เอาจัดการมันเธอ นั่นแหละ นั่นแหละ อ๋อปล่อยไปไหนนะ
อุ้ยได้แล้ว
เฮ้ย จริงเหรอ
จริง
เอ้ย โอ้ยตีไปไม่กี่ตัวเองสี่ตัว
ไหนอยู่ไหนนะ
ไอ้หน้ากากจมูกโด่ง
อยู่ไหนอยู่ไหนนะ นี่ไง
ๆอ๋อ
อุ้ยโคตรเข้ากับชุดอ่ะ
มันเข้าตรงไหนเนี่ย เหมือนคนแก่ยังไงก็ไม่รู้อ่ะคนแก่ทั้งสองคนหัวงอกด้วยไอ้เหี้ย
<laughs>
เออ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะ เห็นแฟนมันยังไม่มีไงผมเลยพามันมาทำแล้วก็อัดคลิปไปด้วยโอเคครับผมนะใครชอบฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมนะแล้วเอาไว้เจอกันคลิปหน้าช่วงนี้ผมเล่นกับแฟนบ่อยมากนะครับผมเพราะเล่นด้วยกันทีไรไปโคตรสนุกเลย <laughs> โอเคฮะ ไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย